จริงๆแล้วเราคิดว่าเพศสภาพกับการทำอาชีพครูคิดว่ามันไม่ใช่ประเด็นหลัก เพราะว่าประเด็นหลักของการเป็นครูมันคือการที่ให้ความรู้กับนักเรียนกับผู้เรียนใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าการเป็นเพศอะไรมันไม่ได้จำกัดว่าคุณจะทำงานอาชีพไหนไม่ได้ ถ้าเป็นคอมเมนต์ที่รู้สึกว่ามันบั่นทอนจิตใจเรามากๆที่สุดก็น่าจะเป็นในลักษณะที่ว่า น่าจะไม่เหมาะสมกับการเป็นครูน่าจะไปเป็นตลกบนเวทีหมอลำ เหตุผลที่ครูเลือกที่จะมาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะครับก็คือครูเนี่ยเป็นคนภาคอีสานพ่อแม่ผู้ปกครองก็จะอยากให้บุตรหลานรับราชการเราก็เลยเอาความชอบของตัวเราที่ชอบเรียนภาษาอังกฤษชอบสันทนาการชอบ entertain อะไรเงี้ยแล้วก็มาบวกกับความฝันของคุณพ่อคุณแม่ที่อยากให้ลูกเป็นข้าราชการก็เอามา mix กันก็เลยได้ออกมาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษครับ การที่จะทำให้เด็กสนใจได้มันจะต้องมี step ที่เขาเรียกว่าเป็นการ lead in หรือเป็นการนำเข้าสู่บทเรียนซึ่งสิ่งที่จะนำนักเรียนเข้าสู่บทเรียนได้ก็คือการทำให้นักเรียนสนใจในภาษาอังกฤษเราก็เลยอยากจะใช้ตัวตนของเรา character ของเราเนี่ยในการดึงดูดให้เด็กมาชอบวิชาภาษาอังกฤษ plan ของเราคือหน้านี้เราต้องใช้ให้คุ้มที่สุดเพราะเราแต่งนานแล้วเราเหนื่อยในการเก็บของในการล้างหน้าเพราะฉะนั้น target ของเราต้องประสบผลสำเร็จคนต้องหัวเราะคนต้องมีความสุขที่ได้เห็นอะไรประมาณนี้ ถามว่า มันช่วยในด้านผลสัมฤทธิ์ไหมก็ตอบเลยว่ามันไม่ได้ช่วยในด้านผลสัมฤทธิ์แบบครูแต่งหน้าปุ๊บกูสอบได้เกรด4กูสอบได้โอเน็ตคะแนนเต็มอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกมันช่วยผ่อนคลายเขาว่าเขาไม่ต้องมาเจออะไรที่แบบว่าซีเรียสตลอดเวลาครับวันนี้ได้เจออาจารย์มอลลี่บ้างเผื่อว่าดูซิว่าอาจารย์เขาจะแบบทำอะไรอีกอะไรประมาณนี้ครับ Good afternoon everyone. How are you guys? สวัสดีนักเรียนเข้าสู่คลาสของ Teacher Bolly อีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ลักษณะสไตล์การสอนของเราก็คือเหมือนพอเราได้รับบทบาทของการเป็นครู เราก็ใส่อย่างเต็มที่แบบว่าสอนด้วย acting ด้วยลีลาท่าทางด้วย การสันทนาการด้วยน้ำเสียงดังชัดเจนอะไรแบบนี้ครับมีลูกเล่นกับเด็กนักเรียนมีปฏิกิริยาโต้ตอบกับนักเรียนตามปกติก็หลังจากที่คลิปวิดีโอได้เผยแพร่ออกไปเนาะในโลกของโซเชียลก็มีทั้งกระแสตอบรับที่เป็นด้านบวกแล้วก็ด้านลบอันดับแรกเลยก็คือเราต้องขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนให้คำคอมเมนต์ให้คำชมเชยนะครับแต่ ทุกอย่างมันก็มีสองด้านเสมอมีแสงสว่างก็ต้องมีด้านมืดใช่ไหมครับ ซึ่งก็มาในหลาย ๆ รูปแบบใช้คอมเมนต์ลักษณะที่ทำแบบนี้เขาไม่ได้ทำเพราะเขาอยากสอนหรอกแต่เขาทำเพราะสนองนี้ตัวเอง หรือผู้ปกครองบางคนก็อาจจะบอกว่าทำแบบนี้ไม่ให้ลูกไปเรียนด้วยหรอกเดี๋ยวลูกฉันทำตามคอมเมนต์ที่รู้สึกว่ามันบั่นทอนจิตใจเรามากๆที่สุดก็น่าจะเป็นในลักษณะที่ว่าน่าจะไม่เหมาะสมกับการเป็นครูอะไรอย่างนี้มากกว่ามั้ง เพราะว่ามันการเป็นครูคือมันคือจุดที่เรายืนอยู่นะตรงนั้นแต่ทีเนี้ยเหมือนเขาบอกว่าทำแบบนี้ไม่น่าจะมาเป็นครูนะครับน่าจะไปเป็นตลกบนเวทีหมอลำ ถามว่ามีผลกระทบต่อความรู้สึกเราไหม เรายอมรับว่าในช่วงที่เราเจอแรกๆมีผลกระทบเพราะว่าด้วยความที่หนึ่งเราไม่เคยเป็นบุคคลสาธารณะแล้วพอในชั่วข้ามคืนเนี่ยเราได้มีคนรู้จักแล้วเราต้องรับมือกับสิ่งที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวจากคนที่เราแทบจะไม่รู้จักเขาหรือไม่รู้จักเขาเลยด้วยซ้ำแต่เขาให้คำคอมเมนต์เราในลักษณะเชิงลบโดยที่ เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาคอมเมนต์เหล่านั้นไม่ได้แค่ทำร้ายจิตใจเราแต่มันกลับทำร้ายจิตใจหรือมันกลับส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของคนรอบข้างซึ่งสำคัญที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเราสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือเราก็คือต้อง strong คือเราต้องเป็นคนสร้างภูมิคุ้มกันให้เขาเพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยเขาจะ sensitive มากกับเรื่องโลกของโซเชียลหรือโลกไซเบอร์ครับ สำหรับวิธีรับมือของครูบอลลี่นะครับสำหรับโลกไซเบอร์ก็คือเราเอาเวลาไปโฟกัสในจุดที่ดีในการพัฒนาผลงานของเราต่อไปในบางครั้งเราก็น้อมรับ ในคอมเมนต์ที่เขาต้องการจะ วิจารณ์เราด้วยคำขอบคุณการที่เขาคอมเมนต์ในด้านลบมันก็ทำให้เราได้ย้อนกลับมามองแล้วก็พัฒนาจุดด้อยของเราให้ดียิ่งขึ้นเรียกว่าใช้คำว่า เราต้องตบหน้าคนอื่นด้วยความดีตบหน้าด้วยผลงานครับไม่ใช่ใช้กำลัง ประมาณนี้ ยั่วๆจ้า โอเคค่ะวันนี้ครูมีคำศัพท์น่าสนใจเข้ามาเพิ่มเติมให้หนึ่งคำนี่ค่ะนักเรียนออกเสียงตามครู cyber bullying การรังแกกันหรือการวิจารณ์กันในด้านลบผ่านโลกไซเบอร์ผ่านโลกโซเชียลนั่นเองนะคะซึ่ง cyber bullying คือสิ่งที่ดีไหมคะนักเรียนคะ No it's not สำหรับไซเบอร์บูลลี่ในสังคมไทยมันคิดว่ามันกำลังทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เริ่มจะกลายเป็นปัญหาหนักนะเพราะว่ามันคิดว่าถ้าเปรียบเทียบอะต่างประเทศอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับการก่ออาชญากรรมแต่มันไม่ใช่อาชญากรรมแบบ physically ไม่ใช่แบบด้านร่างกายอะแต่มันเป็นการโจมตีกันเป็นการทำร้ายกันทางความรู้สึกคือบางทีมันเปลี่ยนคนคนหนึ่งจากหน้ามือเป็นหลังมือจากคนที่เคยดี คนที่เคยสนุกสนานร่าเริงกลายเป็นโรคซึมเศร้ามันก็เป็นปัญหาที่หนักอยู่พอสมควรครับผม แนวคิดที่วันคิดว่ามันจะช่วยลด ไซเบอร์บูลลี่ในสังคมไทยจริงๆอ่ะการที่เราจะให้เขาเรียกว่า give feedback หรือคอมเมนต์ใครสักคนเนี่ยเราควรจะคอมเมนต์เขาด้วยข้อเท็จจริงไม่ใช่ความคิดเห็นส่วนตัวไม่ใช่ตั้งศาลเตี้ยไปตัดสินคนอื่นเพียงแค่ลมปากของตัวเองหรือแค่ความสนุกปากหรือแค่เพราะต้องการที่จะกดคนอื่นให้ต่ำลงกว่าตัวเองอันดับแรกที่คนไทยต้องตระหนักและนอกจากตระหนักตัวเองแล้วต้องพร่ำสอนบุตรหลานหรือคนที่เป็น new generation ก็คือการ respect การให้ความเคารพในสิทธิของบุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็น physically ก็คือไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าหรือไม่ว่าจะเป็นในโลกออนไลน์เองครับเด็กไทยหลายๆคนหรือคนไทยหลายๆคนเนี่ยเราต้องเรียนรู้ที่จะเคารพคนอื่นก่อน นะครับและในขณะเดียวกันเราก็ต้องทำตัวเองให้น่าเคารพด้วยจากนิ้วมือของคุณนี่แหละที่คุณพิมพ์ลงไปนะครับพอคุณทำตรงนี้ได้แล้วคุณก็ค่อย เขาเรียกว่าอะไรต่อยอดโดยการที่ไปเคารพคนอื่นเขานะครับถ้าต่างคนต่างเป็นแบบนี้นะครับ สังคมมันก็จะน่าอยู่ขึ้น นะครับแล้วก็ปัญหาโซเชียลมันก็จะลดน้อยลงแล้วก็จะใช้โซเชียลอย่างมีความสุข
จริงๆ ตอนนี้นะคะเด็กๆก็ใช้เวลาในโลกออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะคะอาจจะมากพอๆกับการที่เด็กเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นในโลก ความเป็นจริงด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เด็กใช้เวลาในโลกของออนไลน์ค่อนข้างเยอะเนี่ยกลายเป็นว่าปฏิสัมพันธ์ที่เด็กมีในโลกออฟไลน์เนี่ยมันมาอยู่ในโลกออนไลน์แล้วนะคะการกลั่นแกล้งอย่างเมื่อก่อนอาจจะเป็นการกลั่นแกล้งในโลกออฟไลน์ใช่ไหมคะตอนนี้ก็ย้ายมาเป็นการกลั่นแกล้งในโลกออนไลน์สาเหตุหลักๆที่เด็กกลั่นแกล้งรังแกกันพบว่าเป็นเพราะว่าเด็กๆเนี่ยไม่ได้เข้าใจเรื่องความแตกต่างหลากหลายโดยเฉพาะความแตกต่างหลากหลายของเพศนะคะดังนั้นเนี่ยในหลักสูตรของเราเนี่ยค่ะเราก็มีการ บูรณาการนะคะเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับความหลากหลายทางเพศเราสอนเด็กๆว่าเด็กๆทุกคนสามารถที่จะเลือกอัตลักษณ์ทางเพศของเขาวิถีทางเพศของเขาแล้วก็การแสดงออกทางเพศภาวะของเขาการที่ทำให้เด็กเนี่ยเข้าใจว่าความหลากหลายทางเพศเนี่ยมีอยู่จริงเนี่ยจะทำให้เด็กๆเรียนรู้ที่จะเคารพเพื่อนที่มีความแตกต่างหลากหลายจากตัวเองนะคะแล้วก็ไม่ละเมิดสิทธิ์เพื่อนแล้วก็ไม่ไปกลั่นแกล้งรังแกเพื่อนคนอื่นๆในโลกออนไลน์ค่ะองค์การ Plan International แล้วก็ร่วมกับ DTAC เนี่ยเราได้มีการจัดทำโครงการเพราะเราเพื่อนกันขึ้นนะคะเพื่อที่จะให้พวกเรานะคะเยาวชนทุกคนนะคะได้เสริมภูมิคุ้มกันในโลกออนไลน์มากขึ้นโดยกิจกรรมที่เราทำนะคะก็จะเป็นกิจกรรมในการที่จะจัดอบรมครูนะคะให้ครูมีความรู้มีความเข้าใจเกี่ยวกับความเสี่ยงในโลกออนไลน์เพื่อที่จะช่วยสนับสนุนให้กับเยาวชนเนี่ยได้เพิ่มภูมิคุ้มกันในโลกออนไลน์มากขึ้นนะคะรวมไปถึงการจัดกิจกรรมกับเด็กๆนะคะจำนวน 16,500 คนในจังหวัดเชียงใหม่นะคะใน 15 โรงเรียนด้วยกันเพื่อให้เด็กและเยาวชนเนี่ยได้เรียนรู้ว่าความเสี่ยงคืออะไรบ้างเขาจะได้มีทักษะในการที่จะประเมินความเสี่ยงนะคะเข้าใจเรื่องความแตกต่างหลากหลายแล้วก็รวมไปถึงการที่จะสร้างพฤติกรรมใหม่ที่จะไม่รังแกคนอื่นในโลกออนไลน์ด้วยเช่นกันค่ะ